สดีค่ะลู กี้ไม่ได้ใส่ห่วงยางลงมาน,นั่นนะจมไม่ต้องใส่ห่วงยางแล้วลูก,มมมกยยไม่เคยด,นะดนคอย,อย,อยน,นอ่า